สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับเรานะคะ ในคลิปแนะนำกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ ก็หลังจากที่เรากลับมาจากอังกฤษนะคะ มันก็ค่อนข้างจะแบบมีเรื่องนู่นนี่นี่นั่นนะคะ ให้ต้องจัดการ เพราะว่าอันนี้เรากลับมาแบบเป็นเบรกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวซัมเมอร์นี้ก็กลับไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ แบรนด์ไทยที่หมายถึงก็คือแบบเป็นแบรนด์ที่คนไทยทำนะคะแล้วลองใช้ทุกใบแล้วนะคะ ก็พบว่าเออมันก็โอเคนะ มัน work นะคะ ในเรื่องของตัว material แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนาะสีเสือใดๆดีไซน์นะ มันแบบมันเลิศมันโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำนะคะ มีทั้งหมด 3 ใบนะคะ ก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าจะพยายามให้ detail ละเอียดละเอียดละกันเนาะเพราะว่าใช้เองใช้จริงนะคะ โอเค มาดูกันเลย เดี๋ยวมากันที่ใบแรกนะคะ ใบแรกก็คือใบนี้ นี่ ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องนะคะ แบรนด์นี้คือแบรนด์ Gliss the Object นะคะ คือแบรนด์นี้ก่อนหน้านี้เขาจะทำเป็นกระเป๋าแบบคล้ายๆ Crocodile Print นะคะ ที่เป็นแบบเป็นกระเป๋า texture จระเข้ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยเขาออกเป็นรุ่นนี้มานะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าทรง bucket นะคะ bucket ก็คือเป็นแบบทรงอย่างเงี้ยที่เป็นแบบทรงตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปากจะกว้างนะคะ นี่นะ มันก็ขยายได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือด้านในนะเขาก็มีช่องให้นะคะ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะใบเนี้ย คือแบบมันกว้างมากใส่ของได้เยอะมากทุกคน แต่ว่ามันจะแบบดึงยากนิดนึงนะคะ มันแบบอาจจะต้องแบบว่าดึงดึงออกมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ารวมๆก็คือมันจุของนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะ แล้วก็ตอนที่เราซื้อรอบแรกเขามีแถมตัว card holder นี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาห้อยด้วยกันเนาะ น่ารักมากทุกคน แต่ว่ากระเป๋าเนี้ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ มันรู้สึกรำคาญทุกครั้งที่ใช้นะคะ ก็คือกระเป๋าเนี่ยเขาไม่ได้ลงตัวยาแนวตรงนี้นะคะ คือมันเป็นหนังคมๆอย่างนี้เลยอะทุกคนเห็นปะใช่ มันจะเป็นแบบคมๆอย่างนี้เลยนะคะ ตรงหูด้วย แล้วแบบเวลาเรานั่งรถอะเราเป็นคนที่ชอบเอากระเป๋าวางบนขาใช่ปะแล้วเวลาใส่กางเกงขาสั้นนะทุกคน ไอ้ตรงเนี้ยมันก็บาดขา <laughs> เออ มันก็เลยแบบเป็นความรู้สึกแบบรำคาญนิดนึงนะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ มันใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะ สีน่ารักนะคะ เราซื้อเป็นสีขาว แล้วก็เป็นขอบหนังสีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ ตรงนี้เป็นขนนะคะ นุ่มๆนะ ไม่น่าใช่ขนจริงหรอก แต่ว่าก็นุ่มดีนะคะ เวลาใช้มันก็ให้ความรู้สึกแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะ แต่ว่าใบนี้ไม่ได้เอาไปใช้ที่ต่างประเทศนะคะ จริงๆ คือควรเอาไปใช้ที่อังกฤษนะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบ winter มากๆอ่ะ คือเราไปอังกฤษตอน winter พอดีมัน น่าจะเหมาะเนาะ เสียใจจังไม่ได้เอาไป เดี๋ยวรอบนี้ว่าจะเอาไปนะคะ แล้วก็นอกจากที่เขาจะถือ แบบนี้ได้แล้วเนี่ย เขาก็มีสายมาให้ด้วยนะคะ เป็นสายแบบสายต่อแบบนี้ cross body ได้นะคะ ซึ่งจริงๆเราคิดว่ากระเป๋าเนี้ยถือน่ารักกว่า เอามาถือแบบคล้องแขนอย่างเงี้ย โอ้ยมันกล้องมันมุมแคบนะคะ แต่แบบเอามาคล้องแขนอ่ะ มันก็น่ารักกว่าสำหรับคนที่แขนเล็กๆเลยเนี่ย ก็สามารถเอามาเป็น shoulder bag ได้นะคะ ส่วนตัวสายอันเนี้ยคือมันเป็นสายแบบ adjustable นะคะ ปรับได้อย่างนี้ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงสายเขาอะมัน เขาไม่ได้ลงยาแนวไว้ มันก็เลยแบบ ยังคมๆอยู่นะ แต่เราคิดว่าใช้ไปมันก็น่าจะนิ่มขึ้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราใช้อยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็มันก็เลยแบบยังแข็งๆอยู่เนาะ ไอสายอันเนี้ยก็เอามาติดตรงนี้ได้นะคะ ด้านนี้ง่ายมาก แล้วก็แบบเราชอบตรงที่เขาเลือกสีการจับคู่สีใดๆบนกระเป๋ามันน่ารักนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะ อย่างนี้ น่ารักมากเลยทุกคน ใบนี้แนะนำนะคะ ใครที่ลังเลอยู่ก็ จัดนะ น่าจะ 2,000 กว่าบาทนะคะ ใบนี้นะ มันแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะ แล้วก็เขาทำสีออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปดูได้นะคะใน IG เขา แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีขาย อยู่ใน Trace ด้วยนะคะ ร้าน Trace ที่อยู่ที่สยามเนาะ ทุกคนก็ไปลองจับๆหิ้วๆดูได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องคนนี้ มาที่ใบต่อไปนะคะ ใบต่อไปก็คือจัน น้องคนนี้นะคะ จากแบรนด์ Tallulah นะ คนที่ตามแบรนด์ไทยอยู่ก็น่าจะรู้จักนะ เพราะค่อนข้างจะดังนะคะ แบรนด์นี้ อันนี้เราจำชื่อรุ่นไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาเคยออกมาเป็นใบใหญ่แล้วนะคะ ที่เป็นแบบ shoulder bag นะ ก็คือเป็นน้องฟูๆ แล้วก็ออกมาหลายๆสีใช่ไหม ตัวนั้นเรารู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงอะคือด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบไม่ได้ตัวแบบตัวเล็กใช่ปะคือพอใช้กระเป๋าที่มันพองมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ยิ่งดูเกะกะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาออกไซส์เล็กมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคนะ แล้วเขาก็มาพร้อมกับสาย cross body อย่างนี้นะคะ ของเราเราจำสีไม่ค่อยได้อะว่ามันคือสีอะไร เรากดมาจาก Pomelo นะคะ คือเรามีตัว Pomelo Cashback อยู่ก็เลยแบบ เอามาใช้กับตัวนี้มันก็ลดได้เยอะนะคะ ก็น่าจะพันนิดๆประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แพงมาก เรารู้สึกว่าราคามันถูกกว่า Gliss นิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็คือเขาลงยาแนวค่ะทุกคน คือจับไปไม่คมนะ แล้วก็ซิปก็โอเคเลยนะ เวลารูดก็แบบลื่นปรืดลื่นปรืดนะ แล้วก็รู้สึกว่าวัสดุเขาก็น่าจะเป็นแบบไม่ใช่หนังแท้นะคะ เป็นหนังเทียมเนาะ แต่ว่าตัวสายอะไรเงี้ยมันก็นิ่มประมาณนึงนะคะ ตัวนี้เราใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ ช่องเยอะนะคะ มีช่องตรงนี้ด้วยด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีช่องด้านใน ช่องหลักนะคะ ตรงนี้อย่างนี้ ด้านในก็มีเป็น pocket เล็กๆอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ ปัญหาเนี่ยคือด้วยความที่กระเป๋าเขาแบบเขาทำให้มันมีหูมี handle ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ พองั้นตัวปากตรงนี้มันก็จะแคบ เวลาเราล้วงอ่ะ มันก็จะล้วงยากนิดนึงทุกคน แล้วก็มันติดซิปนะคะ เวลาเราใส่แบบพวกนาฬิกาหรือว่า กำไลข้อมืออย่างเงี้ย มันก็จะติดนะคะ มันก็จะโดนเนี่ยซิปเนี่ยขูดนะ บางครั้งเราก็เลือกกระเป๋าที่เป็น flap มากกว่า เป็น flap ก็คือเป็นแบบไม่มีซิปอะค่ะ เป็นฝาเปิด ให้นึกถึง Chanel อะไรแบบนั้น มันก็จะไม่เกี่ยวอะไรของกระเป๋า มันก็จะไม่เกี่ยวกับ เครื่องประดับจิวเวลรี่ที่เราใส่นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวแต่เกี่ยวนิดหน่อยนะ มันก็ไม่ได้แบบอะไร แล้วก็กระเป๋ามันค่อนข้าง flexible นะคะ ก็แบบ แบะๆออกแล้วก็หยิบก็ยังได้นะคะ อันนี้จุของนะ แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ของเยอะก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ คือคุณภาพกับราคาไปด้วยกัน แล้วก็ดีไซน์ โอเค ดีไซน์น่ารักนะคะ รู้สึกว่าช่วงที่ออกมาใหม่ๆอ่ะ คนน่าจะใช้กันเยอะเลยนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบโอเคอ่ะ มันใช้ได้ดีนะคะ แล้วก็สีให้เลือกเยอะมากนะ ทุกคนไปเลือกสีที่ชอบกันได้เลยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขายังทำอยู่ไหมนะ รุ่นเนี้ยไม่ได้ตามนานแล้วนะคะ แต่ว่าใบนี้ก็จะเป็นอีกใบที่จะเอาไปใช้ที่อังกฤษซัมเมอร์นี้นะคะ เพราะว่าสีเขาน่ารักมากๆเนาะ ใครสนใจก็ไปตามๆได้นะคะ มาถึงใบสุดท้ายนะคะ ใบนี้ก็มาจาก Tallulah อีกเช่นกันนะคะ แต่ว่า น้องไซส์แค่นี้นะคะ <laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าแบบ micro bag นะคะ เราไม่แน่ใจเขาเรียกไมโครไหมอะแต่ว่าตัวนี้ก็คือแบบใบมันเล็กมากนะคะ มันใส่อะไรไม่ได้เลย ทุกคนดูดิซิปมันก็แค่เนี้ย เนี่ยแบบเอานิ้วเข้าได้2นิ้ว <laughs> เล็กมาก คือน้องไม่ใช่กระเป๋าใช้สอยนะทุกคน ขอเตือน คือน้องเป็นกระเป๋าแบบ ไว้ใส่พวกกุญแจรถลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะ เราเห็นนางแบบที่เขาโปรโมทอะก็คือเอามาผูกเอวอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ เก๋ๆอะไรอย่างงี้ หรือว่าจะเอาอันเนี้ยมาติดกับกระเป๋าใบอื่นก็ได้ ให้เขาเป็นแบบ เป็นชามนะคะ มันก็ได้เหมือนกันทุกคน คือ อันนี้พูดจริงๆแบบ มันเป็นกระเป๋าที่แบบเป็น accessory นะคะ ไม่เชิงกระเป๋าเนาะ แล้วก็ที่เราชอบก็คือตัว cutting เขาเนี่ย คือมันดีมาก stitching ก็ดีมากๆเลยนะคะ ขนาดว่าเป็นกระเป๋าแบบใบเล็กอะทุกคน คือซิปเอยอะไรเอยคือแบบดีอะ ข้างในก็บุผ้านะคะ คือเหมือนกระเป๋าไซส์จริงทุกประการ ใบนี้คือเขามีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่เขาจะเป็นแบบหูยาวๆเลยนะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น แล้วก็มีหลายสีนะคะ อันนี้เราซื้อสีฟ้ามานะ เขาก็จะมีเป็นสายแบบสายคล้อง อันนี้น่าจะไว้คล้องกับกระเป๋านะคะ แล้วก็ มีเป็นสายยาวๆมาให้ด้วย แบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าสายก็ไม่ได้ยาวมากนะทุกคน มันก็ พอสะพายได้ พอสะพาย crossbody หรือว่าเอาไปคาดเอวก็ได้นะคะ จริงๆสายอ่ะเขาเลือกได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราชอบให้มันแบบเป็นสีเดียวกัน ก็เลยเลือกสีเดียวกันมานะคะ คือเราเลือกแบบเป็นสีเหลือง สีชมพู สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เขามีให้เลือกนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกสีนี้อยู่ดี ใบนี้ราคาค่อนข้างแพง ถ้าเทียบกันแล้ว แต่ จากราคากับงานที่ออกมาค่ะ กับคุณภาพอะ เราว่ามันก็โอเคนะทุกคน คือเขาขายแบบประมาณพันนิดๆอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนซื้อในช่วงแคมเปญอะไรเงี้ย มันก็จะได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นก็ราคาไม่ถึงพันนะคะสำหรับคนที่แบบ ชอบกระเป๋าแบบไมโครเล็กๆ ปุ๊กปิ๊ก สายแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ใบนี้ก็โอเคเลยนะทุกคนเนี่ย เอามาห้อยแขนอย่างงี้ก็ได้นะ น่ารักดีนะคะ ใบนี้ เราแบบไม่ได้ใช้ พูดตรงๆว่าไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่ามีไว้มันก็น่ารักดีอะ <laughs> คือจริงๆตอนเนี้ยเราอะสังคายนาแบบพวกกระเป๋าใบเล็กจิ๋วเลยอะออกไปเยอะมาก เพราะว่าคือโอเคมันแฟชั่น มันน่ารัก ตอนเราได้มา อุ๊ย ใจฟูน่ารักจังเลย แต่แบบพอใช้จริง เราลองนึกดูอะ คือแบบเราก็ไม่ใช่คนแต่งตัวขนาดนั้นนี่นะ อะไรอย่างงี้ ก็เอาไปขายนะคะ <laughs> แบบพวกกระเป๋าแบบ ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาไปขายเนาะ แล้วก็เอาไปซื้อกระเป๋าแบบมือสองที่เป็น tote เป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พอกลับไปเรียนปุ๊บอะ ของมันก็เริ่มเยอะแล้วไง ตอนนี้ก็ต้องกลับมาใช้ tote bag แล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำ <laughs> คลิปแนะนำกระเป๋า tote bag ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็เป็นทั้งแบบรีวิวถุงผ้าอะไรเงี้ยนะ คือใช้หมด <laughs> อะไรใช้ดีใช้หมดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าคนที่ดูอยู่แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ คอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามในช่อง MadeIn1997 นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย